สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ เอฟที่หนึ่งที่หนึ่ง คู่แข่งขึ้นมาส่งห้าแต้ม เราเอ้าเป็นกองโจรนี่หว่า <laughs> เป็นกองโจร เป็นโจรห้าแต้มถ้าไม่รีบขึ้นอย่างนี้ผมปิดนะ ผมปิดก่อนนะครับแบบนี้ ปิดก่อนปิดก่อนเบียดเข้ามา ทรงนี้ขึ้นไปนี่ ขึ้นมานี่ก็ต่อนี่ แล้วก็ต่อนี่ให้กิน ทีนี้ก็กินไปนู่นนะครับ กินตกไปสองเลย เรียบร้อยนะครับเกมนี้ไม่น่าพลาด มานี่ก็กินหนึ่ง ทีนี้ก็กินอีกหนึ่ง เอา ต่อแบบนี้เราก็กินสองสิ <laughs> เรียบร้อยนะครับคู่แข่ง ต่อแบบนี้ก็ไม่พลาดอยู่แล้วครับ ทีนี้คู่แข่งเดินก่อนบ้าง เราเดินหลังนะครับขึ้นไป มาไม่ยอมขึ้นสูงเราขึ้นสูงเลย ดันขึ้นมา เราขึ้นสูง ดันขึ้นมา เราไปนี่ เป็นปุ้มหลังนะครับเราเป็นปุ้มหลัง มานี่ ขึ้นไป อืมต่อขึ้นมา ไปครับ มานี่มานี่ แทรกขึ้นมา หนี ขึ้นไปจะไปเข้าฮอต หนีออกมาเพราะว่ากลัวเราเข้าฮอตค้ำสูงไว้ก่อน เดินค้ำไว้ค้ำไว้มานี่นะครับ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับผม มานี่ เดินไปนี่ครับผม เอาละครับจะมาทำท่าจะมาต่อหนี ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาขึ้นมา แทรกไป มานี่ แทรกไป เข้า ให้กินสองเลย ให้กินสองเลย ไปนี่เรียบร้อย มาดูคู่ที่สองครับกระดานที่หนึ่งคู่ที่สองเราขึ้นไป คู่แข่งออกทรงห้าแต้มอีกแล้ว โอ้เป็นโจรนะครับ ไม่ใช่คนดีนี่หว่าเป็นโจร <laughs> เป็นโจรเป็นโจร นึกว่าเล่นกับคนดี ที่ไหนได้เป็นโจร มานี่ ตั้งสามเหลี่ยม ถ้าเดินห้ามาเก้าก็ยิงสองสิบแปดสิบห้า ส่วนใหญ่จะต่อเข้ามาทรงนี้ ต่อมานี่ก็ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดใช่ไหมใช่สิยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดใช่ใช่ เป็นสีลืมลืม <laughs> เป็นสีลืมลืมนะครับแต้มนี้ ขึ้นไป ขึ้นมาขนาบขึ้นมาทรงนี้ แทรกไป ไปนี้ แทรกขึ้นมา ปิดไว้ก่อน อ้าวให้กินสองแลกสองเลย อืมต่อ กินนี่ดีกว่า จอที่จะกินฟรีอีกตัวหนึ่งหมายเลขสิบหก ถ้าสิบหกเข้านี่เราก็ จับนี่ แล้วก็กินสองอีกทีหนึ่ง เราก็ได้เปรียบนะครับทีนี้ ขึ้นไป อ๋อเรียบร้อยเฮ้ยไม่ได้สิ เพราะว่าเราจะโดนกินคืน เรา อุดก่อน เราอุดก่อน เขาหนีมานี่ ถอยไปนี่ มานี่ เดินหนี มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ มานี่ก็ต่อฮอตเลยจบ ไปครับ คู่แข่งเดินก่อนบ้าง ขึ้นไป ขึ้นมาส่งห้าแต้มแสดงว่าคนนี้ถนัดห้าแต้มทั้งไปทั้งกลับอ๋อโจร เป็นโจรก่อนเมื่อกี้เป็นโจรหลัง เตรียมขึ้นไป ไปนี่ มานี่ เราอย่าขึ้นนี่นะโดนยิงสามเลยสิบยี่สามสิบแปดเราต้องไปนี่ก่อนนะครับ อย่า <laughs> อย่าเผลอไปขึ้นเป็นอันขาดนะครับเรียบร้อยเลยนะ อ่าต่อได้ไม่เป็นไรต่อได้ไม่ว่า ไป ต่อได้ไม่ว่า ถอยมานี่ แทรกกิน ไปนี่ โอ้ร่ม ติดร่มแล้วเว้ย งานนี้เราโดนนะครับ <laughs> สวยเลยนะสวยเลยนะครับไม่ว่ากัน ก็ร่มได้ร่มได้ ลงไป เข้ากินไหม เข้าหมายเลขสองอ่าหมายเลขสองเลือก อ่าเลือกกินได้เลือกกินมาทางนี้อ่ากินมาทางนี้ทีนี้เราก็สวนคืนบ้างร่มสวน นี่แหละครับร่มเจอร่มบ้างทีนี้ เฮ้ยมีสิทธิ์ที่จะเสมอได้ น่าจะเสมอสูงเอาคอยดูว่าเสมอไหมนะครับ เดินถ้าเขาเดินสิบสามมาหกให้เราเข้าฮอตนี่เลยล็อกปุ๊บชนะเลยนะเขาจำเป็นจะต้องเดินสิบสี่มาสิบนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าสิบสาม สิบสามมาเก้าไม่ได้พูดถึงสิบสามมาเก้าไม่ได้นะครับ ทีนี้เราเดินล็อกตัวนี้ไว้ ไม่ใช่สิบสามมาหกนะสิบสามมาเก้าไม่ได้นะครับ คราวนี้ทำให้เราได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเดินฮอตได้ตัวเดียวแต่เราเดินได้สองตัว เราล็อกค่าฮอตเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฮอตเตรียม ฮอตเขาเตรียมโดนฆ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเตรียมโดนฆ่า คราวนี้ ถอยมานี่ เตรียมฆ่าฮอต ถอยมานี่เหมือนเดิม มานี่ก่อนหาเหลี่ยมฆ่าฮอตก่อนครับ หาเหลี่ยมฆ่าก่อน มันต้องได้ค่าจนได้แหละ <laughs> มันต้องมีจังหวะที่ฟรีอยู่นั่นแหละ ทีนี้เขาเดินสามมาเจ็ดเขาจะโดนสองต่อ เพราะว่าเราจะเดิน สามสองมาหมายเลขเก้า เขาย่อไม่ได้ เขามาย่อยึกยักชึกชักอยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ เพราะว่าเราเรามีฮอตสองตัวเป็นแนวยาว ดูแล้วน่าจะเอาโหกากบาทแดงออกเลยเพื่อนแม่พี่น้องเอ๋ยว่าแล้วไหมล่ะ เห็นท่าตัวเองเดินไม่ได้หนีเลยครับท่านผู้ชมโอ้ย เจอจนได้ <laughs> เจอจนได้เลยครับ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเลิกกันสักทีเนาะปล่อยเวลาหมดออกจากเกมเนี่ย สี่สามสองหนึ่งศูนย์ มาครับ มาดู คู่ที่สาม อ้าวเดินไหมพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้เจอปล่อยเวลาหมด แต่คนละคนนะ ส่งสติ๊กเกอร์ก่อนได้ไหม เออโอ้โหนึกว่าไม่ นึกว่ายังหลับอยู่ โอเคครับ ไป โอ้ยอย่าเด้อ เจอคนเดียวก็พอวันหนึ่งนะอย่าเจอหลายเคสหลายคนหลาย เจอวันละคนก็พอครับปล่อยเวลาหมดเดินช้า ดึงเกมเนี่ยอย่าเจอหลายคนหลายวันหนึ่ง <laughs> เอา เออเดินแล้วเว้ย มานี่ มานี่ปุ้ม ขึ้นไป มานี่ อืม ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป รออะไรทำไมไม่กิน แปลกๆนะคนนี้ แล้วมีลักษณะเดิน เหมือน ฟิวเจอร์นะ <laughs> ไม่รู้สิทำแม่งทำแม่งอยู่แล้วรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับ อ่าถ้าไม่ใช่ก็แล้วไป จังหวะมันไม่น่าจะคิดนะจังหวะกิน มันต้องกินเลยสิเนาะ ไปครับ มานี่ ไป เอาแล้วเดินสักคล่องเลยทีนี้ ระบบน่าจะจุดระเบิดแล้ว เดินคล่องแล้ว ผมดูแล้วผมน่าจะหมดสิทธิ์ ที่จะชนะนะครับ หมดเลยแหละ ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะเลย เสมอได้ก็บุญหัวแล้ว ดูลักษณะการเดิน มานี่ กิน มานี่ ไปนี่ มีคนดูอยู่สองคนแสดงว่าเขาโด่งดัง แสดงว่าเขาโด่งดังเขาถึงมีคนมาดู คะแนนเขาเยอะกว่าผมประมาณร้อยคะแนนได้ ร้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับแต้มเลย ร้อยกว่าด้วยซ้ำ อ่ามันเดินมันทะแม่งทะแม่งนะมันเหมือนเลยแหละ เหมือนเลยนะครับอันนี้ก็เสมอไปนะครับเนี่ย ขึ้นไป หมดสิทธิชนะครับ ถ้าเดินทรงนี้หมดสิทธิชนะ เราน่ะหมดสิทธิชนะแต่เขามีสิทธิ์ที่จะชนะกับเสมอ เรามีสิทธิ์แค่แพ้กับเสมอ ดูลักษณะการเดินแล้ว ขึ้นไป เสมอเราเสมอก่อนเราเว้ย <laughs> เราเสมอก่อนครับแบบนี้อันตราย ขอดูว่าเขาจะตัดหน้าไหมนะ ขอดูว่าเขาจะตัดหน้าไหม ส่วนใหญ่จะตัดหน้านะ อ้าว ยังไงเว้ย ยอมแพ้ซะ เอา ส่งสติกเกอร์มาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ยอมแพ้ซะว่างั้น อืม รอนานแล้วนะ เอา แล้วตัวเองไม่เดิน แล้วมาบอกว่ารอนานแล้วนะ <laughs> ว่ายังไงงง สิบหก คิดนานไปนะ อ้าว เขาคือผู้เล่น สี่ห้าหก นะครับ ผู้ที่ทำพฤติกรรมอันนี้อยู่ ผู้เล่นคนนี้นะ นะครับ ผู้เล่นคนนี้นะครับ เขาคือที่ชื่อว่าผู้เล่น สี่ห้าหก ผมก็แปลกๆ อันนี้เดิน อันนี้น่าจะเป็น ดาวกระจายไหม อืม ไปนี้ โอ้ ไปนี้ ผมก็ว่าผมไม่เดินช้านะ ไม่ได้คิดนานเลย รอนานแล้วนะ อ้าว อีกแล้ว <laughs> ผู้เล่น สี่ห้าหก นะครับ ต่อเข้ามา ขึ้นไป แทรกเข้ามา หนี หมดสิทธิชนะครับ เราไม่มีสิทธิชนะหรอก ดูลักษณะการเดินแล้ว ไปนี่ มานี่ ไปนี่ ยอมแพ้ซะ คิดนานไปนะ รอนานแล้วนะ ว่าว่างั้น ส่งอยู่สามตัวนี้ แต่แต่ที่ตัวเองน่ะ หยุดเดินน่ะ ดูว่า หยุดเดินตั้งนานแล้วนะ แต่เราก็ไม่ส่ง แต่เราส่งทีแรกเพราะว่าเหมือนเขาจะหลับไง ผมก็เลยส่ง ว่านอนรอนานแล้วนะ อันนี้ยอมรับว่าส่งจริงนะครับ ส่งเพื่อกระตุ้นเฉยๆให้เขาตื่น อ่า มาแล้ว ไป หมดสิทธิ์ที่จะชนะแล้วครับเรา แต่ก็ไม่แน่นะ ว่าไหม เหมือนเหมือนจะทะแม่งทะแม่งอยู่นะเกมนี้ เหมือนเขาจะหมดก่อนเราไหม เจ็ดมาสิบ เหลือแค่ตัวเดียว คือเจ็ดมาสิบ ผู้เล่นสี่ห้าหกนะครับ ท่านผู้นี้ ชื่อว่าผู้เล่นสี่ห้าหก ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ แต่ก็แสบใช้ได้ <laughs> ถือว่าแสบใช้ได้ สิบ เก้า แปด เจ็ด เอาแล้วครับเดินให้กินฟรี จะพยายามจะมาบีบเรา บีบต่อ ผู้เล่น สี่ห้าหก น่าจะติดแรงกิ้งอยู่ข้างบนอยู่นะ ช่วงวันนี้นะครับ น่าจะอยู่แรงกิ้งบนๆติดหนึ่งในสิบอยู่ ดูลักษณะ เหมือนคุ้นๆชื่ออยู่ ไปแล้วครับ ไปแล้วงานนี้ ไปแล้ว เล่นดีนะ แต่พฤติกรรมไม่ค่อยดี พฤติกรรมการส่งสติกเกอร์ เอาแล้วงานนี้ เข้ากินเลย ยี่สิบเจ็ด สามสอง ผมจะได้จับเก้าเลย <laughs> สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เอาเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ดักหน้าเลย ออกไม่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เรียบร้อย ผู้เล่น สี่ห้าหก เราชนะได้นะครับ โอเคครับ